แล้วมันเล่นเนาะ
พูดพ่นว่าอึดแล้วขุนไปอยู่ใน
พูด
พวกบักไข่ขุนพ่น
พูดมีไงหล่อนสีพังมีไงหล่อนแล้วมาใหญ่มันพังโพดข่อย
<laughs> เมื่อวันมาเล่นโพ่น
มันเล่นโพดข่อย
อ่า
เออเออหนูหินทายมันหนูหิน
ว่าพ่อพ่อแม่แม่มาดูช่องพายถุงเงินนะค
มันเหมือนสั่งตกมัน
พูดพูดมึงเล่นนะมันเล่นเนาะ
ะวันนี้พายถุงเงินได้มาเล่น
อยู่มาตรการเขาก็หาโพดที่สี่แหละมันเล่นเขาลองคลิป
กองทราย
มันยังมันเหมือนสั่งตกมันแม่
ไปทายข้างหน้ามันตัวเนาะ
มันเหมือนสั่งตกมัน
มันสิเล่นโดนมัน
เล่นโดดแล้วเนาะ
คุณมึงไหนลิ้นมันหันจานมันไล่ไตมึงแบบมันมันจับขวาง
มันเป็นหยังดอก เล่นโดนว่านี่เพิ่นว่าจักมันเล่นโดนบ่โดนแล้วเพิ่น เพิ่นมีไงน้อยมันสิไล่เจ้าได จะไปหยังนำคุณ มีไงน้อย
อ๋อคือมันใจเล่นจนฟ้าใจ
เออเล่นจนสะใจ
ยายแดง
เอ้า มันสิไล่เจ้าแดงไหน
มักยายแดงมันยายแดง ยายแดงมักทายคลิปไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
นี่
ทายควายคนจับ คนมาซื้อควายกับมาถามสี่หาคนบอกว่าคนไหนขายเอาข่อยเห็นเจ้าลงสิ
คือว่าบนล่องให้ฟังเลย
อันลงอัน ลงอันนี้ลงไล่ลงเฟซนะว่าโอ้ยก็บ่มีโทรศัพท์ผู้ใดไปถ่ายควายข่อยสิ
เอ้เล่นยังไงมันเหยียบแตก มือแรงก่อนสิมาเล่นบอล พูดเห็นไหมคุณคุณมาเล่นโพนเอามาเนียน
เออเล่นหนกยางมวนเลยเนี่ย
หาโมง
เออ
เออ
มึงอย่าไปเฮ็ดรักเขาห่างเด้อ
อย่าไปเห็นหลักเขาห่างแล้ว เออ
เอ๊ะ
หาเล่นลักเขาห่าง
อ่า
เล่นแต่พูดก็พอ เล่นแต่พูดเขาเขาก็เสียหายแห้งอะไร
เล่นโซไฟนี่หายกว่าเก่า
<laughs>
มันถ่ายใครตัวมันสิ เล่ามามันสิดูดเบิด
นอนลงเออ มันก็เล่นเนาะ เล่นพูดเขาเนาะ
เออ
มันเห็นมันเห็นมันเล่นพูดเหรอวะ
เออเออผุน action เลยหูหิน
เห็นเอ้ยนู่น
หิน action ละพุ่น
เขาจะเฮ็ดว่าคนคุณเขานอนเล่นน่ะ
เออพุ่นได้แนวเล่นอีกแล้วพุ่นว่าท่านเนี่ย
ป้าเล่นเอามันเอามาเล่นน้ำบ้านเนาะแล้วพลานเล่นตัวทิพย์ตัวแดนเนาะ โคตรของมัน
อ่า
โคตรมีไงหล่อน
ได้ออกจากบ้านแล้วดีใจคักได้เล่น
คุณ
ไม่ใช่ร่อนหรือไม่ใช่ขวดจะมาเห็นผู้ใดมาพังขี้ดินผู้เปิดสิไว้
เรื่อง
อ่า
อืม
แต่ขี้ดินทรายเรามากวางไว้รถแลนพาแล้วยังเอาของป่าไปฝากเนาะ
ดินบอกนั่นมันมักเล่นวะ
เอื้อเอื้อเอื้อมาแล้ว
โอ้โอ้บอลจ้าบอล
อ้าว
เอ๊ะ
น้องถุงเงินจะเตะฟุตบอลแล้วทีเนี้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ปัง
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่าตามอย่าตาม
พอแล้วอย่าตายเอาอีกเอา
ตาม
พอแล้ว ไอ้พอแล้ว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 
เออ พอแล้วไปหางัวเพิ่นได้นั่น
ไล่ไล่งัวคนตื่น
<laughs> งัวไม่ใหญ่หน่อยสิหนีเด้
เอาไปดิเอา เอาไป ไปเล่นไปไปไป ไปเล่นเล่นโดดเล่นโดดเอา
เอาเร็ว ปังไปแล้วไปแล้วปัง
เล่นโดดเอา เล่นแล้วเล่นแล้ว
เอาน้ำแล้วน้ำแล้ว
เล่นแล้ว เล่นนี่
ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พูดไม่ใช่หน่อยมาทับพูดเลยไม่ใช่หน่อย
พอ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 
โอ้ผุนน้ำฟุตบอลพอแล้ว
เอา
พอ
เอา
เอาปลา
เอานี่ไปสู่เบิ้งนี่นี่ จักมันหัวจักมันนั่นแบบเด็กน้อยมันเล่นแต่กี้มันก็วงหลอกวงหลอก
แต่จีวีฟุตบอลอยู่ไหนมันหายมาอยู่เทิงเฮือนน่ะ
บอลใหญ่น่ะแล้ว
พอแล้วพอแล้วมันสินำมาพี่พอแล้ว
บอลใหญ่ละมี
พอแล้วพอแล้ว
คนมาหาคนมันแตกสาเด้อมึง
<laughs> บ่ได้ที่บ่ได้ที่
ยายวิ่งมันนั่งเล่น
<laughs> มีการขาหลังอีก อ่าพอแล้ว
เออ
ว้า
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ้ามีโกหน้ามันเล่นยางมันเล่นไหมเนาะ
ก็พาไปเตะสนามฟุตบอลสนามว่า
พอ พูดอ่าพอแล้วพอแล้ว
เอา
เอาคนเล่น
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บอลมาจอย
ได้มึงไงมองกูมัน
พูดไงผู้อ่าน
นี่นี่ปล่อยชูบ้างนิดเดียวนี่
มันจะไปขึ้นโพ้นไม่ยี่ผัวทั้งผุ่นอีกนะ
โอ้ยมาเล่นฟุตบอลอะไรเขาเข้ามาเล่นละ เข้าให้เล่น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 แห้งเบิ่งเบิ่งติดใจฟุตบอลเบิ่งติดใจฟุตบอล ติดใจฟุตบอล
ให้ตอนมาเหยียบ
แกบ่ได้
มันมันใส่มันสิเหยียบแตก
เบิ่ง ติดใจฟุตบอล
บอ
เบิ่งติดใจฟุตบอลนะเบิ่งมัน
โอ้ตามฟุตบอลแล้วมักฟุตบอลแล้ว
ก็ต้องแกมึงเดียว
โอ้ดูดูตามฟุตบอลอยากเล่นฟุตบอลพุ่นเอาไปเล่นในสนามบอลพุ่น
อยากได้ฟุตบอล อ๋อ
อ่าพุ่นไปแล้วไปแล้วฟุตบอลไปแล้ว
อ๋อ
เอาได้ทีเนาะ
ดึงไว้แน่นๆดึงแบบนี้ไว้
ว่าให้เล่นแล้วว่าให้เล่นแล้วเศร้าให้เล่นแล้ว เล่นบ่ได้เล่นแล้วเล่นแห้ง
อืมเขา
อ่าคือเล่นน้ำและเล่นแห้ง
อ๋อเวลามันต้องเป็นที่ชูแปลกๆ
เอาไปเล่นน้ำเริ่มคุณเจ
เอานั้นมาให้นะเร็ว
เออ
อืม
เออนั่นมันเขาแล้วนี่เอา
เอาไอ้ตะกร้าใหม่นะ
เอียงก่อน
เที่ยวเที่ยวอาตะกาอัน อาตะกาอันดำตะกาอันเสื้อผ้าแม่มาให้มันชุดบาดให้
ดำๆมาให้นะ มามา จะได้มาอย่างฟุตบอล
เออนั่นละ
ว่าจะไว้ติมือเล่นจะได้ยังบ่เศร้า มาเร็ว
อ่ะ
ว่าเทติมือเล่นจะได้บ่เศร้า
ทิวไปยืนหันข้างเบิ้งยืนหันข้างพ่นนะทิวมันสิจูดเขาบ่ทิว
อ๋อ
บ่พ่อใหญ่เหี่ยวถือก็ได้ดอก
โอ้ยยานพอดี
มันสิแล่นคุบมามันสิว่าเห็นเจ้าหมา
แม่
เอาละ
ก็เห็นคนเรียน
ว่าแม่นเจ้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองคน อาจจะมี
บุดบุด บุด สูง สูงเลยสูง
อ่ะสูงเลย ชุดบัส <laughs> ตดแตกเลย
วะ
เอาแล้ว
<laughs> อ่ะชุดบัสอีกแล้วชุดบัส
เอา เอาเก็บเอา
ก็เราจะไม่กลัวนี่
เอา เก็บเอา
ว่าอยากชุดบัสอยากเตะดันดี
เก็บ เก็บเอา เก็บมาสูง สูงอ่ะ สูงโอ้
มันต้องเป็นหูแบบแหลม
โอ้ โอเค
โอเค
บอกว่าสวัสดีเบิ่ง
อ่ะสวัสดีครับยายล่อนหน่อยแล้วลูก
ครับสวยเลยวันนี้สวย
สวยยายล่อนหน่อย
อ่าพอแล้วเอาพอแล้วว่าหาสมาติกจะบอลไป
ครับ อ่ะเต้นให้ยายล่อนมึงนะลูก
เต้นสวยเลยเต้นสวยเลย
เต้นสวย
เต้นหน่อยเลย เต้นหน่อยเลย
มันก็หูแต่เฮ็ดรถเนาะ
เต้นสวยแล้วแล้วเต้นสวย
เต้นก่อนแล้วเต้นก่อนเต้นก่อน สองขาสูงเลยสองขาสูงขึ้นเลย
อ่ะสองขาสูงให้ยายล่อนมึงวะ
วัน โอ้ทูทีเออ
เออโอเค
เว้ย
อ่า
คันแม่นมันเป็นรอบผ่าได้ซุมือมันได้ไป
พอแล้วอย่าเล่นหลายฟุตบอล
อ่า
ได้หลายเงินหลายบาทละ
มันเห็น มันเห็นฟุตบอลมันเห็นฟุตบอลแล้วมันสิคุ้มเล่นแต่ฟุตบอล เอาขึ้นเลยคุณพ่นแล้วเอาเล่นพ่นแล้วเอาเล่นเล่นเล่นพ่นมันไงขัวแล้วเอา เล่นพ่นมันขัวมันขัวดาวเด้อ
ไปรัดข้างหน้าเนี่ย
ทางล่ะเรียบร้อย
ไปรัดข้างหน้าทั้งพุ่นอ่ะ
อะไรหรอกมันก็ดีขึ้น
ซื้อไพ่ยังก่อนนะ
ลายถุงเงิน
มันพังแล้วมันยากหัวข่อยผุนไหนบ่แม่นยากเจ้าได
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บักถุงเงินว่ามาเฮ็ดไห้ ถุงเงินเล่นพังเนาะ
<laughs>
มามามา ไม่ไอ้ถุงเงินต้องมันมากรีดไห้
เงิน เงิน
เห็นโพดมันแบบไว้กินงานดีๆเราจะได้จะเห็นโพดเขาเล่นขึ้น
โอ้ยเขาโค้ขึ้นสูงๆนะเผื่อ
ไปเหี่ยว
มามามาสั่นมามาพ่อเราเข้าเล่นเราเล่นค่อยมาเล่นไหมไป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  อย่าให้เบียดแนวอื่นเว้ย
อ่าคลิปนี้น้องถุงเงินก็จะกลับบ้านแล้วนะคะฝากพ่อฝากแม่
จะเอามาเทใส่จักสองกองนี่มันสูงๆนี่เทขางเฮียนข่อยน่ะ
กดไลค์กดติดตามกด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระดิ่งให้น้องกด subscribe ให้น้องถุงเงินด้วยนะค
นี่เททางนี่ข่อยบ่แพงดอก ให้มันเล่นโลด
มา
ะ
เบิ่งมันเบิ่งมันมัน
อาจจะใส่นี่
จบนี้
มันมันบนหินโพ้น
ไปให้มัน
ก็ขอเพียง
เจ้า
กินตัว
จบเพียง
มันบน
เอง
แค่ <laughs> มันไม่
หินโพ้นเจ้า
เพียงแค่นี้นะคะดูน้องถุงเงินเล่นใหญ่เลย
เอาลูกไปให้มัน
ไม่อยากกลับบ้านเลยเห็นโพน
เอา
อ่าหนุนพ่อต้องเอาฟุตบอลมาล่อออกเลย
อ่า
ว้า <laughs>
มักเว้ยหนูนี่
พ่อต้องเอาฟุตบอลมาล่อออกจากโพน
มันต้องเอามาพูด
ยาย กองดินยายยายล่อนยายล่อนกลัวได้ทำความสะอาด <laughs>
บอกกัน
จ้า จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้ว
บอกว่าเขาไปเบิ่ง วันนี้เขาไปเบิ่ง
สวัสดีครับก่อนแล้วลูก สวัสดีครับ
ก็ติดตาม
คร
ตามเบิ่งัสิ
บ
แม่ง